มีดอกแล้วค่ะทุกคนดูสิ มีดอกแล้วค่ะเห็นบ่ สองต้น เบ้เรา นี่ค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะจะเก็บเอาแต่ดอกแล้วค่ะ ดอกมันจะยาวแล้วเห็นปะ เบ้เรา เยี่ยมป่าค่ะทุกคนค่ะ เยอะมาก เยอะทุกคน อยู่บนเขาไม่มีให้เก็บนะคะ อยู่บนเขาอากาศชื้นไม่พอ อากาศแห้งแห้งแห้งเก็บบ่ได้บ่มีกระเทียมป่าให้เก็บ เยอะไหมคะ เขาจะมีรากแบบนี้นะคะทุกคนค่ะเบิ่ง ชื่อ อันนี้อ่อนมาก <laughs> เห็นไหมคะ แม่เรา กระเทียมป่าค่ะทุกคนค่ะเห็นไหม มีคนบอกว่า คนไทยไปอยู่ไซกระดับดอกแนวกินนั่นพะนะ มันบ่ดับพี่น้องมันหลายแห้งอันนี้ส่วนหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะเบิ่ง เขียวไปเบิดนั่นมีตั้งแต่ต้นกระเทียมป่าแล้วค่ะ เบิ่ง มันหลายแห้ง กินยังไงก็บ่เบิดดอกค่ะ พุ่นเต็มป่าอยู่ ทุกคนค่ะมื้อนี้ลุงมา เดินเพิ่งกลับลงมาจากเขาค่ะทุกคนค่ะวันนี้ ดู เพิ่งกลับลงมาจากเขาไปยามคุณยาบ้านคุณยาบ่มีกระเทียมนะคะบ่มีกระเทียมป่าเพราะว่าหยังเพราะว่าบนเขามันแห้งค่ะทุกคนค่ะมันบ่ชื้นคืออยู่ข้างล่างซูริกมันสิมีอากาศชื้นแล้วก็กระเทียมป่าจะชอบที่ชื้นนะคะออกเยอะเลยเห็นไหมคะทุกคนค่ะเบิ่ง ลุงเก็บมาได้ ลงมาจากเขาพี่น้องเอ้ยกระหายอาหารไทย <laughs> อยากกินเผ็ดๆย่าก็เฮ็ดแนวกินแซ่บอยู่ค่ะ แต่ว่ามันถึงอัน ลุงอยากกินเผ็ดแหมพี่น้อง ก็เลยแวะมาเก็บกระเทียมป่าเห็นไหมก็นี่ก็เอาไปล้างนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจักมื้อนึงสิมาเก็บไปอันนั้นก่อนสิมาเก็บไปอันดอง อาทิตย์หน้าก็สิไปเที่ยวอีกแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ คุณผู้ชายมีอันวันหยุดอีกแล้ว เที่ยวอีกแล้ว ก็เลยต้องฟ้าวกิน เดี๋ยวกระเทียมป่าเบิดนี่จาก ดูค่ะ เบิ้งหม่องลุงมาเก็บอยู่ใกล้บ้านมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะเบิ้งจะให้เบิ้งนะคะ บ้านลุงพักอยู่ตรงนั้นนะคะ ทุกคนค่ะเห็นปะบ้านลุยตรงนั้นลุงก็ย่างขึ้นมาประมาณหนึ่งนาทีค่ะนะทุกคนค่ะ ข้างบนนี่เป็นป่ากระเทียมป่าทั้งเบิดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ถือว่าน้อยนะยิ่งเดินไปอีกแห่งหลายหลายค่ะทุกคนค่ะเบิ้งเบิ้งหลายแห้งมื้อนี้เมื่อหันสาวอินเดียมาเก็บ สวนกันกับลุง ทักทายกันนั่งกลับไปแล้ว เห็นปะคะสะดวกสบายมากเลยอยู่นี่เห็นปะมาเก็บกระเทียมป่าเสย <laughs> กลับบ้านแล้วค่ะ เย็นเย็นมื้อเดี๋ยวมื้อหลังลุงมาเก็บไปอัน ไปดองทายให้เบิ่งไหมเนาะ